สวัสดีครับทุกคนก็พบกับผมนะครับ HereHuad คนเดิมนะเพิ่มเติมก็คือ คลิปนี้เราจะมาเปิดไอเทม ดองของเดือนมกราคมนะครับก็เยอะพอสมควรนะ ไม่ได้มีแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราต้องไปเปิดไอ้นี่ด้วยนี่ ค่านักเตะ20ชื่อมี20ชิ้นด้วยกันนะ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรเลย มา20กล่องครับ ก็เป็นปีที่เรียกได้ว่าโหดเหมือนกันนะ นี่ครับ14ที่ 06WC 5โอ้โห50 TOTS ก็เปิดเร็วๆเลยแล้วกันมา 06WC
06WC ปีที่ต้องการน่าจะเป็น 06U นะ 08E 10WC มา ก็ 14WC ไม่เท่าไร เอา 06U มาอยากได้ 06U มากกว่าเพราะตัวแพงมันเยอะเยอะยิ่งกว่าปีอื่นๆโอ้โหมาครับ1อัน1ใบ 08E ตอเรส 10WC อีโกอิน โอ้โห CP นี่ก็โรนัลโด 06WC วีเอร่า 06WC อีกแล้วครับวีเอร่าอีกแล้ว เอา เอาอย่างนี้เอาปีนี้นะ
มา ไปสุดท้ายแล้ว โอเคตอเรส08แดงนะโอเคเรามาไล่เปิดกันเลยดีกว่าครับ เริ่มเปิดจากหมวด คัดเลือกนักเตะนี่เลยครับเปิดได้หมาดๆก็เอาเลย นะสิ้นเดือนแล้วก็ถึงเวลาสายดองอย่างเราได้พังงาดแล้ว เรียกได้ว่าปล่อยเสือคืนป่านะทำอย่างเงี้ยเกี่ยวกันที่ไหน มาเริ่มที่ปี 14WC ครับ2ใบ ปาบ4.6 ล้านก็ถือว่าใช้ได้อุ้ย คาเรตเบลนะถือว่าท็อปอยู่ ใช้ได้ครับ ไป ต่อไปเอาเป็นนี่เลยครับ ปีที่ น่าจะถูกเหมือนกันนะ ไป 14 Team of the Season นะ 6ใบครับรัวๆ นันทเนียนคลายสุดรวย วารัตติ ปีเก้มีแสงทุกใบนะ มากินยอดแล้วก็อุ้ยเดเฮ มาเฉยนะ มา ต่อกันที่ ตอเรสแล้วกัน ตอเรส08แดงนี่มัน154 ล้าน ราคานี่สะเดาไปเลย ไป3ใบครับ เตล่า โอ้ปีนี้นี่ เอ้ยบุฟฟอน มาไงเนี่ย7 ล้านก็ถือว่าใช้ได้นะของฟรีนะเอาหมดนะ ไป 10 WC แพงสุดก็ต้องเป็นกอนซาโล อีกัวอิน ไป2ใบเท่านั้นครับ ไปเลย โทรโชสกี้ โอ้โห มาริโอ เมาเลอร์นะ ต่อไปครับ เอาเป็น 06WC ก่อน 5 ใบเลยนะ เวียร่าต้องมาสักใบหนึ่ง ถึงจะสะเดา นะ วอลคอต โรดิเกรส แม็กซี่นะ เฮนริก ลาสัน สตีเวน เจอราร์ด พี่เจอลื่นของเรา แล้วก็ปลัดคาลิก แม่ แต่แค่9ล้านนะ แพงสุดก็ถือว่าโอเค9ล้าน8มา 06U นี่ก็ขอลุ้นหน่อย เพราะตัวแพงๆก็ค่อนข้างจะ เยอะ เยอะเลย นะ ไป 2 ใบเท่านั้นครับ ปุ๊บ โอ้โห ดู เดียร่า มา โอ้โห เทอรี่ ไม่ปี้มีเพื่อนแล้วครับ โอเค เรามาต่อกันที่หมวดพิเศษใส่ไข่กันเลยดีกว่า เริ่มจากลุ้น World Best กันก่อนแล้วกัน 4 ใบครับ มา ไปเลล่านะ มอนเรอัล เบนอัฟฟา แล้วก็ คริสเตียนบีทาเกนนะ ไม่โอเคเลย มา เอานี้เลย <laughs> เบส 10 World Best ไม่น่าจะมาแล้วแหละ ไป ไม่ลุ้นละ นั่นไง ดร็อกบา ไอแมงสาบ ไป ต่อไปเรามาลุ้น ตำนานแล้วกัน 16 ใบ มา เป็นไง ไวนาดุม ร็อบเบน โอ้ กอสเซลนี่ เดรอสซี่ 14WC นี่ก็ราคาค่อนข้างจะ ไม่ค่อยจะแพงสักเท่าไหร่แล้วนะ นี่ เวนรูนี่มา2ตัวรวดเลย เดรอสซี่ มาเซโล กริสมัน นะ กริสมันนี่ก็ กำลังจะย้าย ว่าจะย้ายไปทีมที่โหดมากอย่างแมนยูนะ ก็ขอแสดงความดีใจด้วยกับแฟนๆผีแดงนะ ที่เขาว่าจะย้ายกัน แต่ไม่รู้ว่าจะย้ายเมื่อไหร่ยังไง นะ ก็อวยพรให้มันย้ายจริงๆแล้วกัน ไป คูตินโญ่ โอเค มาเน่ครับ โอ้โห ลิเวอร์พูล connection นะ ไป ตำนานก็ไม่มาสักที นี่ครับ เรามาลุ้นอันนี้ก่อนแล้วกัน ทั้งตำนานทั้ง World Best นะ มันจะเป็นไทยลีเจนนี่หว่า ไป อู้ 13 ล้าน ใช้ได้อยู่นะ 3 ล้านครับ ต่อไปเป็น 50 บ้าง มันต้องแพงกว่า 13 ล้านใช่ไหมล่ะ เพราะมันเป็น 50 ไป 1 ล้านมาไงเนี่ย ฟันเดอร์ฟาน ไม่เอา 30บ้างครับเอาเลยแล้วกันมา โวเบสไทเจนมา นาเจลเดชองนะปีนี้นี่ก็กระโดดทีบยอดอกชาบี้อลองโซนะถือว่าโหดเลยปีนี้นี่บูมาก นะ ต่อไปครับ ขอเป็น17ใบก่อนแล้วโอ้ไม่เอาอันนี้ลุ้นสุดท้ายแล้วกันเอาเป็นนี้ก่อนแล้วครับละกัน26ใบน่าจะ มีตัวแพงๆออกมานะ กับเป็น ชวายสไตเกอร์ อู้ไอหน้าหนู ตูลันลองตูลันลานไม่รู้มันอ่านว่าอะไรจริงๆนะคูรันยี่ มาฮะลาสัน อู้24ล้าน แพงสุดแล้วที่เปิดได้นะเป็นปีเตอร์เช็คนะ24ล้านเลย โอ้โหเคสุดนักบาส มูรุน อุ้ยคอสตา13ล้านเอาครับ บาซายี่ บีย่า ผมว่าเดี๋ยวนักเตะมันต้องเต็มแน่เลย นะ ถ้าเกิดเต็มก็ขออภัยด้วยนะ 100ล้านมาครับ มาลดินี่ก็ถือว่าการดองของเรานี่ประสบความสำเร็จนะ ได้ตัว100ล้านมาแล้ว มันเป็นอะไรที่สะเดาไปเลย สุดยอดครับ ไม่สักตัว โอ้เย็นเรมันไม่เอา โอเคมาครับ มาลดินี่มาว่ะ ตอนแรกก็เห็นแสงม่วงนึกว่าเป็นตำนานนะครับแต่เป็นปี 06U <laughs> การนี้มันไม่ได้ตำนานนี่หว่า จะมาได้ยังไงล่ะไอ้บ้าเอ้ย มา28ไปครับ ไป ก็ขอบวก5ตัวโหดสักตัวหนึ่งอย่างเช่นมาลดินี่บวก5นะ ตอเรสบวก5เวียร่าบวก5อะไรอย่างนี้ก็มาเถอะเราอยากได้จริงๆโอ้โหจากที่ดูแล้วเดเบลล่าเดเบลเล่11ล้านเคส 36,000ก็มาได้ยังไงนั่นไงเต็มซะแล้วเดี๋ยวขอตัว ไปจัดการมันก่อนนะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะที่ทำให้ขัดจังหวะในการเปิดนะ ก็ต้องขออภัยจริงๆมาลุยกันต่อเลยดีกว่าครับบรูโน่ อัลเวสมันถูกมันขี้อย่างนี้เนี่ย มา <laughs> วีเอรี่นะ เล่นซะราคาหมดภาพพจน์ตำนานเลย โอ้โห 86,000 มาไง โรซิกี้พี่แป้ง เอลมันเดอร์ โอ้โหวาซิเลฟสกี้นะอ่านไม่ออกเหมือนกันอาแมน เดซิโย ทอมเคเวอรี่อู้พึ่งแสงมาเนี่ยเคซุสนักบาส ฟิลิปลาม มาเทียโกซิลวา คันนาวาโรบวก4แม่ถูกอีกแล้ว เอ้าหมดซะแล้วนะ โอ้โกบาซ่าเนี่ยไม่เคยเห็นหน้ามันมาก่อนเลยไอ้รูเบนเนี่ย มันคือใคร มา17ใบสุดท้ายสำหรับเดือนนี้ครับ มา ขอแสงม่วงอีกสักตัวหนึ่งไป เราว่านายทำได้นะ24ล้านโอ้ เราว่ามันไม่เหนือบากว่าแรงนายหรอกอู้45ล้าน45ล้าน อุ้ยบวก5กุล อู้บวก4โอเอโต้นะอู้บวก5ดิรอสซี่ครับ มารัวๆว่ะเอนโดมาไง ขัดฟิล3ล้านครับขัดฟิลเลยกำลังมาดีเลยเมื่อกี้18ล้าน โอ้สุดยอด มา อีกสักตัวโกเมส แกรี่เนวิลนะเรียบร้อยครับ ถือว่าจบแล้วนะสำหรับ การเปิดการ์ดดอง ในครั้งนี้ เอโต้นี่มันน่าตีซะเหลือเกิน เรามาตีมันปิดฉากแล้วกันมา เรามาปิดฉากคลิปนี้ด้วยความสวยงามมันเถอะ เฮ้ยซามูเอลเอโต้นะ แต้มนี้เรียกว่าได้ว่าเยอะพอสมควรเลยนะของผมเนี่ย 1.5 ล้าน มันจะไม่พอได้ยังไง มันต้องติดแล้วแหละนะเอโต้ มาเป็นของพี่ซะดีๆ <laughs> มา เอโต้ มาปิดฉากคลิปนี้ด้วยความสวยงามไปด้วยกันนะ มา ไป เอโต้ สวยงามอีกแล้วครับเรียบร้อยนะ คลิปนี้นี่ก็ เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จอยู่เหมือนกันนะอย่างน้อยก็มีแสงม่วงมาตัวหนึ่งนั่นก็คือเมาดินี่ ถึงแม้เราจะเปิดไม่ได้ตำนานถึงมันก็คงเปิดได้ยากอยู่แล้วครับ ไม่เป็นไร นะเดือนหน้าเจอกันใหม่สำหรับการดองการ์ดนะโอเค ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กันด้วยนะ สำหรับใครที่ดองแล้วได้ตัวดีๆก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลย หรือได้ตัวไม่ดีก็พูดคุยกันได้เหมือนกันนะโอเค บ๊ายบายครับ